อ่ะนะครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ ก็กลับมาพบกับครูปลั๊กนะครับ ในการเฉลยข้อสอบ O-NET ของเรียนชั้นม .หก นะครับ วันนี้มาต่อที่ข้อ สิบสอง นะครับ โจทย์บอกว่าให้พิจารณาการอ้างเหตุผลต่อไปนี้นะครับ ให้ ให้เหตุกับผลมันทั้งหมด สาม ข้อกอไก่ ขอไข่ คอควาย นะครับ แล้วก็ถามง่ายๆเลย เขาถามว่าผลสรุปใดบ้างสมเหตุสมผล นะครับ ก็ ต้องคิดทุกข้อเนาะนะครับ แล้วก็มาดูว่า ข้อกอไก่ ขอไข่ หรือคอควายบ้างที่สมเหตุสมผลนะครับ เรื่องนี้ก็อยู่ในเรื่องอะไรครับ การให้เหตุผลใช่ไหมครับ คล้ายๆกับข้อ สิบเอ็ด นะครับ ถ้าใครดูข้อที่ผ่านมาก่อนนะครับ ก็เป็นเรื่องการให้เหตุผลซึ่งหลักสูตรใหม่เหมือนจะถูกตัดไปแล้ว ไม่เหมือนหรอก มันถูกตัดไปแล้วนะครับ แต่ก็ศึกษาได้เนาะ เป็นของรุ่นพี่นะครับ โอเค ขออนุญาตซูมไปดูก่อนนะ เขาบอกว่า สามเหตุนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูช้อยอีกทีหนึ่ง ข้อหนึ่งครับ ข้อกอไก่สิพูดผิด เขาบอกว่า เหตุข้อหนึ่งนะครับ ทุกครั้งที่เวลาเราวิเคราะห์การอ้างเหตุผลเนี่ยนะครับ เราต้อง พยายามวาดรูปตามเหตุให้มัน ถูกต้องก่อนนะครับ เหตุเป็นสิ่งที่เราจะต้องยอมรับว่ามันเป็นจริง นะครับ แล้วเราไปวิเคราะห์ผลว่าเหตุที่โจทย์ให้มาเนี่ยมันทำให้เกิดผลแบบเนี้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งไหม ถ้าเกิดเหตุที่โจทย์ให้มาทำให้เกิดผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้ง นะครับ การอ้างเหตุผลนั้นน่ะเราจะถือว่ามันสมเหตุสมผล โอเคไหมครับ แต่ถ้าเกิดเราวาดรูปตามเหตุแล้ว นะครับ แล้วมันมันไม่สามารถที่จะสรุปผลได้แบบเนี้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นก็หมายความว่าการอ้างเหตุผลนั้นนะมันไม่สมเหตุสมผล นะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูตัวอย่างดีกว่านะครับ น่าชัดเจนขึ้น เอา จากข้อสอบนี่แหละเป็นตัวอย่างเลย เหตุข้อ แรกของการอ้างเหตุผลกอไก่บอกว่าขนมที่ขายในโรงอาหารน่ะ บางชนิดไม่มีน้ำตาลเป็นส่วนผสมนะครับ บางคำว่าบาง บางก็แสดงว่าทำไมครับ วงกลมสองวงต้องคาบเกี่ยวกันใช่ไหมครับ อ่ะดูนะจะเป็นวงกลมวงนี้ กับวงกลมวงนี้แล้วกัน นะครับ วงกลมวงแรก นะครับ แทนด้วยขนมแล้วนะ เอาสั้นๆ วงกลมสีเขียวแทนขนม นะครับ แล้วก็วงกลมสีแดงแทนเป็น สิ่งของที่มันไม่มีน้ำตาลนะครับ อันนี้คือไม่มีน้ำตาล ไม่มีน้ำตาล โอเคไหมครับหน้าที่เราคือวาดรูปตามเหตุก่อน เนี่ยเสร็จแล้วเหตุข้อหนึ่ง ขนม มีแค่บางชนิดนะ ที่มันไม่มีน้ำตาลเป็นส่วนผสมนะครับตรงนี้ไง นะครับ ยังมีอีกต้องหลายอย่างเห็นไหมที่น้ำตาล มีนะครับโอเคข้อหนึ่งจบข้อสองครับมีขนม A ขายในโรงอาหารแสดงว่า ขนม A จะอยู่ได้ตรงไหนบ้างครับ ตรงนี้ได้ไหม ได้ นี่คือขนม A อ่ะกูให้เป็น เอ หนึ่ง ก็ได้ และเช่นเดียวกันขนม A เขาก็มีสิทธิ์อยู่ตรงนี้เหมือนกัน เพราะเหตุข้อสองบอกว่าอะไรครับ บอกแค่ว่า มีขนม A เนี่ยขายในโรงอาหารใช่ไหมครับแต่ไม่ได้บอกว่ามีน้ำตาลไม่มีน้ำตาลแสดงว่าเราก็ไม่ทราบนะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอันเนี้ยเราสามารถวาดได้สองรูปนั่นเอง เพื่อให้เห็นภาพ ดูนะ ชัดๆไปเลย เนี่ย เนี่ยอีก เอ หนึ่ง เอ สอง ทันไหมครับ เพราะฉะนั้น จากการอ่าน เหตุเหตุสองข้อนี้เราสามารถวาดรูปได้สองรูปที่ให้ความหมายไม่ขัดแย้งกับเหตุเลยใช่ไหมครับ แล้วเราก็ทำไมครับเราก็ไปวิเคราะห์ผลดูว่า มัน มันถูกต้องไหมนะครับเขาบอกว่าขนม A อ่ะไม่มีส่วนผสมขออภัยขนม A อ่ะไม่มีน้ำตาลเป็นส่วนผสม นะครับถ้าเราจะ สรุปแบบนี้ เราก็ต้องวาดรูปแบบข้อ ข้อนี้ใช่ไหมครับ ว่าขนม A เนี่ยไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลนะ นะครับแต่ว่าเหตุเขาไม่ได้บอกชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะฉะนั้นมันสามารถจะทำไมครับวาดข้อหนึ่งได้ครับเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถวาดรูป นะครับที่มันสอดคล้องกับเหตุ ไม่ผิดเลยกับเหตุแต่บังเอิญทำไมครับ มันไปขัดที่ผล นะครับ เราก็สามารถใช้รูปนี้ครับในการประกอบได้ว่าการอ้างเหตุผลข้อกอไก่เนี่ยมันไม่สมเหตุสมผล โอเคพอนึกภาพทันครูนะครับ ถ้าสมเหตุสมผล ไม่ว่าจะวาดรูปแบบไหนก็ตามที่วาดรูปตามเหตุได้ จะต้องสรุปแล้วผลเนี่ยมันไม่ขัดแย้งกับรูปใดรูปหนึ่งเลย โอเคไหมครับเดี๋ยวจะเห็นตัวอย่างใน น่าจะมีสักข้อนะครูว่าที่สมเหตุสมผลนะครับแต่ว่าข้อ กอไก่ ไม่สมเหตุสมผลนะครับ โอเคนะ อ่ะมาดูขอไข่กันครับทุกคน ขอไข่บอกว่านักฟุตบอลทุกคนเหตุข้อหนึ่งนะนักฟุตบอลทุกคนที่เป็นนักเรียนอ่ะใส่กางเกงสีเหลือง นักฟุตบอล นักฟุตบอล ที่เป็นนักเรียน ทุกคนเลยใส่กางเกงสีเหลือง เอาสีเหลืองแล้วกัน นี่ อันนี้คือนักฟุตบอล อันนี้คือกางเกงเหลือง เหลืองมากอ่านออกไหม อ่าโอเคแค่นี้ครับนักฟุตบอลทุกคนที่เป็นนักเรียนนะครับ แทนด้วยวงกลมสีฟ้านะ ทุกคนเลยเนี่ยข้อความนี้ทุกคนเลย ใส่กางเกงสีเหลืองนะครับ เหตุข้อสองบอกว่า เก่งเนี่ยเป็นนักเรียนที่ใส่กางเกงสีเหลืองแสดงว่าเก่งอาจจะอยู่ตรงนี้ ก็ได้ใช่ไหมครับอันนี้เก่ง หรือตรงเก่งเก่งทำไมเราอ่ะเก่งหนึ่งหรือเก่งอาจจะอยู่ตรงนี้นะครับ เก่งสอง โอเคไหมครับเก่งสามารถอยู่ตรงนี้ก็ได้หรือตรงนี้ก็ได้ นะครับเพราะว่า เหตุข้อที่สองบอกแค่เพียงเก่งเป็นนักเรียนที่ใส่กางเกงสีเหลือง โอเคไหมครับ แล้วผลสรุปบอกว่าไงครับ เก่งเป็นนักฟุตบอล ทุกคนว่าเก่งเป็นนักฟุตบอลไหมครับ ก็ถ้าเราสรุปแบบ เก่งหนึ่งใช่ป่ะก็จะขัดแย้งครับเพราะฉะนั้น ข้อขอไข่เห็นไหมครับเราสามารถที่จะวาดรูปแล้วก็บอกว่ามันมีกรณีที่ วาดสอดคล้องกับเหตุแล้วมันแย้งกับผลนะครับก็คือวาดรูปนี้ไปแย้งเห็นไหมครับ ก็คือเก่งอาจจะไม่ได้เป็นนักฟุตบอลก็ได้ครับมันแค่ใส่กางเกงสีเหลืองเฉยๆโอเค นะครับอ่ะขอไข่ก็เลยผิดครับ ไม่ใช่ขอไข่ก็เลยไม่สมเหตุสมผลครับโอเค ดูข้อคอควาย เขาบอกว่าครูคณิตศาสตร์เหตุข้อหนึ่งเนาะครูคณิตศาสตร์ทุกคนในโรงเรียน B แต่งงานแล้ว ก็แสดงว่า ครูคณิตศาสตร์ใช่ไหมอ่ะคณิตศาสตร์ทุกคนเลยนะนี่ครูคณิต อันนี้ครูคณิต ครูย่อไม่ย่อครูคณิตเลย ทุกคนเลยในโรงเรียนแต่งงานแล้ว นะครับก็แสดงว่า ในโรงเรียนเนี้ยโรงเรียน B เนี่ยนะครับครูคณิตศาสตร์ทุกคนจะต้องอยู่ภายใต้วงกลมอะไรครับ แต่งงานแล้วอ่าเอาเป็นวงกลมสีชมพูกันแต่งงาน นะครับแต่งงาน แต่งงานปึ๊บ เห็นไหมครูคณิตศาสตร์ ทุกคนเลย ในโรงเรียนนี้แต่งงานแล้วโอเคไหมครับมีครอบครัวหมดแล้วนะครับ จบเหตุข้อหนึ่ง เหตุข้อที่สองบอกว่าครูทุกคนในโรงเรียน B เนี่ย ที่แต่งงานแล้วเนี่ย จะทำไมครับ อายุมากกว่าสามสิบปีก็แสดงว่าในโรงเรียน B เนี่ยใครแต่งงานแล้วนะครับ จะมีอายุมากกว่า สามสิบปี ก็แสดงว่า เราจะได้เพิ่มมาอีกหนึ่งวงสำหรับการอ่าน เหตุข้อที่สองใช่ไหมครับก็คือทุกคนเลยที่แต่งงานแล้วจะมีอายุ มากกว่าสามสิบปีอันนี้คือวงของอายุมากกว่าสามสิบปี มากกว่าสามสิบปี โอเคไหมครับ เสร็จแล้วครับสองเหตุ ข้อคอควาย นะครับ ครูคณิตศาสตร์ ทุกคนแต่งงานแล้ว คนที่แต่งงานแล้ว นะครับอายุมากกว่าสามสิบปี ผลสรุปบอกว่า ครูคณิตศาสตร์ทุกคนในโรงเรียน B เนี่ยอายุมากกว่าสามสิบปี จากรูปชัดเจนไหมครับเห็นไหมครูคณิตศาสตร์ จะต้องมีอายุมากกว่าสามสิบปีมันดิ้นไม่หลุดครับเพราะว่า มันมีรูปที่สามารถวาดได้รูปเดียว นะครับแล้วครูคณิตศาสตร์ มันถูกบังคับว่า ถ้าคุณเป็นครูคณิตศาสตร์ คุณต้องแต่งงานแล้วนะ ใครที่แต่งงานแล้วเนี่ยอายุจะต้องมากกว่าสามสิบ เพราะฉะนั้นผลสรุปคือครูคณิตศาสตร์ทุกคนในโรงเรียน B เนี่ยอายุมากกว่าสามสิบปีก็เลยถือว่าการอ้างเหตุผลของข้อที่ข้อคอควายเนี่ยมันทำไมครับสมเหตุสมผลครับ แค่ข้อเดียวใช่ไหมครับ ตอบข้อไหนเอ่ย ช้อยก็ ต้องตอบข้อ ข้อสามนะครับคอควายเท่านั้นที่ถูกต้อง โอเคนะครับ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เอาจริงๆแล้วครูรู้สึกว่านักเรียนส่วนใหญ่ชอบเรื่องนี้แต่เวลาข้อสอบออกจริงๆเนี่ย มันก็จะมี บางมุมบางคำที่ทำให้รู้สึกว่าทำไมมันมันวิเคราะห์ยากจังนะครับก็ ฝึกประสบการณ์ครับค่อยๆฝึกข้อสอบหลายๆปีเอามาทำนะครับก็จะ ชำนาญเรื่องนี้มากขึ้นโอเคนะครับก็ครูขอจบการเฉลยข้อสิบสองไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใน ข้อต่อไปนะครับโอเคครูไปละบ๊ายบาย